สวัสดีครับ โอ้ย ลุยแต่เช้าเลย มาตั้งแต่ ตีห้ายี่สิบเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีสุขสุขคนจ้า นี่ อัพวุยวุยอัปเดตอัปเดตพี่น้องอัปเดต ให้ช่างระงับ ไว้ก่อนเพราะว่ารอประตูนะจ๊ะเนาะ บัดนี้ประตูก็เอามาแล้ว กะจะให้เพิ่นเฮ็ดต่อเนาะจ้า นี่ เป็นห้องเก็บของนะจ๊ะเนาะห้องเก็บของแล้วก็มีช่องลมเรียบร้อยเนาะจ้ะ นี่พามาดูประตู ยังไงประตู พ่อบ้าน ทาสีเรียบร้อยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ทาสีเรียบร้อยพี่น้อง เป็นประตูห้องเก็บของเนาะจ๊ะเนาะ สีสดใสขนาดเลย บันไดพ่อใหญ่กับกำลังทาแล้วจ้ะเนาะ พ่อบ้านกำลังทาบันได เดี๋ยวให้เบิ่งความแตกต่างที่บรรทาใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาจะเป็นแบบพ่นเนาะเขาใช้เครื่องพ่นมากกว่า มันก็เลยบ่ค่อยเรียบนะพี่น้องบ่ค่อยเรียบ แต่มาเบิ่ง นี่จ้ะ ที่เพิ่นทาใหม่เมื่อวานนี้ มันจะเป็นแบบเคลือบเงาไปเลยนี่มันสิแตกต่างกับที่บริษัท หรือว่าเพจเพิ่นเฮ็ดเฮือนนั่นเพิ่นเฮ็ดมาน่ะเนาะมันจะแตกต่างกันพี่น้องเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยอันนี้คือแกยังไม่ได้ทาอันนี้แกทาเมื่อวานนี้เนาะ นี่มันแตกต่างกัน ก็เลยบันไดก็เลยสิทาใหม่เบิดพี่น้อง บันไดแล้วก็อัน ขางรอบเฮือนเนาะจ้ะเนาะขางสอดอย่างพวก ถ้าเป็นภายนอกน่ะพ่อใหญ่จะทยอยทาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ส่วนภายในน่ะ เรามารอบหน้าเราค่อยจัดการเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นบ้านไทยประยุกต์นอกดาวเนาะจ้ะ กระทะแต่เศร้าพุ่นละพี่น้อง มันสิได้แล้วแต่เศร้าเพราะว่าช่าง น่าจะเข้าวันนี้เนาะจ้ะเนาะ สร้างเขาแล้วสร้างก็จะไปแข่งกีฬา อบตเพิ่นเนาะจ้ะเนาะกะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะจ้า
Là-bas, t'as le vieux, regarde, le vieux, là-bas.
เฮ้ยเฮ้ย
Là, là, c'est toi là-bas.
อ่า
Viens ici. Viens ici.
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่ง เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง
Vois le poteau comme il est. Le poteau comme il est.
เว้ย อันนั้นคือ บริษัทเขาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้พ่อใหญ่เฮ็ด นี่ นี่นี่พี่น้องนี่นี่เบิ้ง เพิ่นจะค่อยๆทาเราจะค่อยๆทา
Ah, il met du vernis, je mets pas du taille-nerf, tu comprends? Il n'y en a pas de taille.
โอ้ย อืม สร้างกับเขามาแล้ว สร้างกับเฮ็ดห้องเก็บของนะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่กะทาสีมื้อนี้ ทาสีทั้งวันวันนี้ นี่ ก็เอาบันไดให้แล้วแล้วว่า Parce que compagnie นะปอลาปิเตอร์เฉลย อืม
Là, après, tu fais quoi? Le poteau qui tient le bois et il soit protégé, hein, autrement c'est la merde après.
อือหือ เอ้ ย
Hein.
อือหือ
Quand il pleut, tout ça. Hein.
อือหือ ฝนตกแล้วมันจะมีปัญหาแกบอกว่า ฉะนั้นเราต้องทำข้างนอกให้มัน เรียบร้อยแล้วว่า